สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศในวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ กันนะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเตือนเรื่องพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ ประมาณเมื่อวานนี้เวลา สี่ทุ่มนะครับพายุดีเพรสชันเนี่ย ที่อยู่ บริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับเคลื่อนไปทาง ทิศเหนือค่อนไปทางทิศตะวันตก คาดว่าจะขึ้นฝั่งเนี่ยบริเวณ ประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยบางจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางฝั่ง ภาคใต้นะครับบริเวณทะเลอันดามันกับอ่าวไทยเนี่ย ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นทำให้คลื่นทะเลเนี่ยสูงขึ้น นะครับ ยังไงก็ติดตามเรื่องพายุอย่างใกล้ชิดเพราะว่าใน บริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยมีพายุเกิดขึ้นหลายลูกเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ เรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนไว้นะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด ตุลาในช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ เอ่อก็มีจังหวัดทางโซนภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ดังนี้นะครับ ฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเนี่ยมีจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับส่วนภาคอีสาน ส่วนโซนภาคตะวันออกได้แก่สระแก้วชลบุรีระยอง แล้วก็ พื้นที่ตกหนักมากเสี่ยงน้ำท่วมก็คือจันทบุรีและตราดโซนสีแดงนะครับ ส่วนภาคกลางได้แก่อุทัยธานีสุพรรณบุรีกรุงเทพปริมณฑล นะครับได้แก่นนกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการ สมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับ ส่วนภาคตะวันตกก็มีกาญจนบุรีราชบุรีภาคใต้ก็มีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีกระบี่ตรังสตูลส่วนพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่ ระนองกับพังงานะครับอันนี้เป็นพื้นที่ต้องใช้ความระมัดระวัง ใน โซนฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เรามาดูพยากรณ์อากาศคาดหมายจาก เว็บ วินดี้ ดอท คอม มาก่อนนะครับถ้าเป็นช่วงนี้นะครับเราก็จะเห็นพายุดีเพรสชัน ตรงนี้นะครับที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ ก็ยังคงอยู่ทะเลจีนใต้ตอนบนๆน่าจะเคลื่อนเข้าสู่เกาะไหหลำนะครับโซนนี้ มาดูกันว่าจะไปไหนต่อ จากช่วงเช้าของวันศุกร์ที่แปดตุลานะครับก็จะยังไม่มีฝนภาคเหนืออีสานกลางใต้จนถึงตอนเที่ยงเนี่ยก็จะมีบริเวณโซนล่างๆเนี่ยภาคใต้ก็จะมีแถวชุมพร พังงากระบี่นะครับโซนนี้ เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แถบทะเลอันดามันเนี่ยพัดแรงขึ้น นะครับ ไปกันต่อจากเที่ยงวันวันที่แปดตุลานะครับ วันที่แปดตุลาเนี่ยจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยภาคเหนือไม่มีภาคกลางภาคตะวันออกไม่มี ก็จะมีส่วนภาคอีสานบ้างเล็กน้อยก็แถบอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ส่วนนี้นะครับ อำนาจเจริญยโสธรก็จะมีฝนตกประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ไปกันต่อจาก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ประเทศไทยก็จะมีไม่ค่อยมีฝนนะครับ จนถึงประมาณเที่ยงคืน นะครับ ถ้าตามโมเดล พยากรณ์ของ วินดี้ ดอท คอม เนี่ยก็ขอสรุปดังนี้นะครับ ประเทศไทยภาคเหนือ ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ จะมีฝนเฉพาะภาคใต้ภาคตะวันออกกับภาคอีสาน นะครับภาคกลางก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ภาคเหนือเนี่ยไม่มีเลย นั่นหมายความว่า พายุนะครับ depression ตัวนี้เนี่ย เขาดึงมวลอากาศต่างๆเนี่ยดึงกลุ่มเมฆฝนเนี่ยไปรวมตัวอยู่ที่ พายุ depression ตัวนี้นะครับที่อยู่บริเวณเกาะไหหลำตรงนี้ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนน้อยนะครับมีฝนน้อยถึงน้อยมากหรือบางที่ก็ไม่มีเลยนะครับ ก็เป็นว่าวันศุกร์นี้นะครับก็ คงไม่มีมวลน้ำมาเติมนะครับ จังหวัดไหนที่กำลังน้ำท่วมนะครับก็ไม่ได้มีมวลน้ำมาเติม เพราะว่าพายุ depression ตัวนี้ดึงไปหมดแล้วนะครับแต่ก็การดึงไปหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าอนาคตมันจะไม่ตก ถ้ามันมาใกล้แถวๆนี้มันก็จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็สรุปว่าวันศุกร์เนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่นักถ้าจะมีฝนตกเนี่ย ก็เป็นโซนตก ไม่มากตกไม่หนักตกแป๊บเดียวก็ไปนะครับในโซน ที่ตกในประเทศไทยในวันนี้ก็คือวันศุกร์ที่แปดตุลานะครับ เดี๋ยวไปดูติดตามพายุตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆที่จะเกิด จากนับจากวันที่แปดเป็นต้นไปนะครับ จากวันที่แปดเข้าสู่วันที่เก้านะครับดูพายุตัวนี้ให้ดีนะครับพายุ depression ก็ลงบริเวณอ่าวตังเกียนะครับของประเทศจีน ก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้น ในบางส่วนในวันที่เก้า เข้าสู่วันที่สิบพายุตัวนี้นะครับก็ขึ้นฝั่งสู่ประเทศเวียดนามตอนบน เห็นไหมครับเข้าสู่เวียดนามตอนบน ก็จะทำให้สปป.ลาวมีฝนบ้างเล็กน้อยและก็ไทยเนี่ย มีฝนบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เข้าสู่วันที่สิบเอ็ด พายุตัวนี้ก็ เข้าสู่เวียดนามตอนบนแล้วก็สปป.ลาวตอนบน ประเทศไทยก็มีฝนตกเป็นปกติไม่มากนะครับอ่าก็จะมีวันที่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับ อ่า วันที่สิบเอ็ดเนี่ยประมาณเที่ยงนะครับ พายุตัวนี้ก็จะ เริ่มสลายตัวนะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเล็กๆนะครับน้อยๆก็ไม่มีฝนไม่มีผลอะไรต่อประเทศเรามากนะ แต่ที่ประเทศเราฝนตกในวันที่สิบเอ็ดประมาณตอนเที่ยงๆนะครับ จะมีฝนทางภาคเหนือภาคกลางเหนือตอนล่างกลางตอนบนนิดหน่อย ภาคตอนออกภาคใต้เนี่ย เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำพาดผ่านประเทศไทยโซนนี้นะครับทำให้มีฝนและก็ร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้าสู่ประเทศไทยจึงมีกำลังแรงขึ้นหลังจากพายุลูกแรกผ่านไปนะครับมาดูพายุลูกที่สองตัวนี้นะครับจะขึ้นฝั่งบริเวณไหนปัจจุบันนี้ก็กำลังถล่มไต้หวันอยู่ ตัวนี้อยู่บริเวณ ทะเลฟิลิปปินส์เข้าสู่ทะเลจีนใต้โซนนี้นะครับ ไปดูกันนะครับว่าจะไปทางไหน ถ้าดูโมเดลตรงนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะน่าจะเข้าสู่ฝั่งประเทศจีนนะครับส่วนนี้ก็เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ประมาณวันที่สิบสองนะครับ ก็ยังอยู่วันที่สิบสองเนี่ยพายุตัวนี้ก็ยังอยู่กลาง ทะเลจีนใต้แต่เคลื่อนไปเคลื่อนมา มาสู่เกาะไหหลำนะครับ มาสู่เกาะไหหลำแล้วก็จะเคลื่อนเข้าสู่วันพุธที่สิบสามตุลานะครับ ก็มาถล่มเกาะไหหลำปั๊บ แล้วก็ลงสู่อ่าวตังเกียนะครับมาเวียดนามตอนกลางๆหน่อย นะครับพายุตัวนี้เนาะอ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ จากทะเลจีนใต้ตอนบน ลงมา ทางเวียดนามตอนล่างๆไทยมีผลกระทบซะงั้นนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับโมเดลเปลี่ยน เนื่องจากว่า พี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ มันมี มวลอากาศเย็นอยู่ฝั่งประเทศจีนนะครับเห็นไหมครับเส้นพวกนี้ มันเป็นมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ ลงมากระทบกับพายุตัวนี้ทำให้พายุตัวนี้เนี่ยหันเหทิศทางไปใหม่ นะครับหันเหทิศทางไปใหม่ คือมันดันกันลงมานั่นเองนะครับส่วนใหญ่ถ้ามันเจอมวลอากาศเย็นเนี่ยมันก็ เหมือนมันสู้ไม่ค่อยได้นะมันก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ทำให้วันที่สิบสามประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงคืนนะดูพยากรณ์ตรงนี้นะครับ ทำให้พายุตัวนี้เนี่ย เคลื่อนเข้าใกล้ ประเทศไทยและขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอน ล่างตอนกลางค่อนตอนบนนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ทำให้บริเวณประเทศลาวสปป.ลาวทางกับพี่น้องลาวเนี่ยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และก็ประเทศไทยเนี่ยโซนนี้นะครับ ถ้าเป็นตามโมเดลนี้เนี่ยฝนจะตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็จะมีบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหาร กาฬสินธุ์และก็ยโสธรบางส่วนนะครับ เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครดูโมเดลตรงนี้นะครับมันจะเข้าสู่ประเทศจีนใช่ไหมครับวันนี้โมเดลเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ลมเปลี่ยนทิศเจอเจอมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ตีพายุกลับมาซะงั้นนะครับ ยังไงก็ต้องดูตามต่อไปนะครับว่า มันจะมาจริงๆไหมเพราะว่าอันนี้เป็นคาดการณ์ ห่างจากวันที่แปดตุลาก็คือประมาณ สี่ห้า วันมันอาจจะเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่นอนเผื่อมันเป็นก็ต้องเตรียมรับมือไว้นะครับ ไปแถวที่สิบสี่นะครับ พายุตัวนี้จะไปในต่ออ่าว นะครับพอเข้าสู่ที่พฤหัส ที่เจ็ด ที่สิบสี่เวลา เจ็ดโมงเช้า บริเวณโซนภาคอีสานเนี่ยโดนเต็มๆเลยนะครับถ้าเป็นโซนโซนพายุมาโซนนี้นะครับ เกือบตอนบนทั้งภาคเลยนะครับหนองคาย จังหวัดเลย บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอุดรธานีขอนแก่น หนองบัวลำพูชัยภูมิมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญโซนนี้นะครับ ไปกันต่อจากเจ็ด สิบสี่นะครับ จากวันที่สี่เนี่ยจนถึงประมาณช่วงบ่ายสาม พายุก็จะเริ่ม จางๆตัวแล้วนะครับแต่ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในเขตภาคอีสานนี่เลยนะครับ ทีนี้ก็เคลื่อนตัวลงต่ำหน่อยก็อยู่แถวขอนแก่นสารคาม ยโสธรมุกดาหาร อุดรธานีบางส่วนไล่ลงมาทางอำนาจเจริญ ทางสุรินทร์บุรีรัมย์โซนนี้นะครับ ทำให้ภาคเหนือแล้วก็ ภาคอีสานนี่มีฝนเพิ่มมากขึ้นเลยเพราะภาคอีสานในวันที่สิบสี่นะครับสิบสาม สิบสี่ ไปกันต่อจากสิบสี่นาฬิกานะครับอ พอพ้นจากพายุตัวนี้นะครับภาคอีสานเนี่ยก็จะมีฝนจางลงช่วงสองทุ่มแต่ จะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย พัดทวีกำลังรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้โซนภาคตะวันตกของไทยและภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับหนักถึงหนักมาก ก็คือถ้าเป็นตามโมเดลนี้ถ้าวันที่สิบสี่ไม่เปลี่ยนนะครับ ส่วนภาคกลางก็เตรียมรับน้ำได้เลยนะครับ น้ำเนี่ยก็คงจะพอสมควรแหละนะครับอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ยังไงก็ต้อง เตรียมรับมือกันให้ดีนะครับจากวันที่สิบสี่ไปประมาณสักสองทุ่ม นะครับ เข้าสู่ที่สิบห้า นะครับสู่ที่สิบห้าเนี่ย ก็จะยังเห็นว่าภาคเหนือก็มีฝนฝนบ้างกับเขาแต่ภาคอีสานก็มีฝนเพิ่ม แต่ปัญหาหนักก็คือเนี่ยนะครับกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกโซนเนี้ย ถ้าเป็นโซนเนี้ยตกหนักเลยนะครับ นะครับ ถ้าถึงวันที่ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยมวลน้ำจากภาคอีสานกับภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนเนี่ย น่าจะไหลลงเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ยังไงพี่น้องทางฝั่งกรุงเทพก็ ต้องเตรียมตัวเองแล้วล่ะนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอันตรายเลยทีเดียว ไปจากวันศุกร์ที่สิบห้านะครับ วันศุกร์ที่สิบห้าเนี่ยก็ยังมีฝนในเขตภาคกลางเหนือตอนล่างกลางตอนบน จนไปถึงตอนบ่ายๆก็จะจางลงนะครับ และจะมีพายุเพิ่มอีกไหมนะครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำเอาอีกแล้วนะครับ ส่วนทะเลจีนใต้อยู่บริเวณ ของฟิลิปปินส์นะครับส่วนนี้ก็มี ถล่มเกาะไหหลำอยู่ส่วนนี้ มาดูกันว่าตัวนี้จะทวีกำลังแรงเป็นพายุขึ้นอีกไหมนะครับ ช่วงนี้ทำไมมีพายุเยอะจังเดือนตุลาเนี่ยนะครับ มาดูนะครับตัวนี้ก็เข้าสู่เวียดนามฝนตกเยอะอีกแล้วนะครับ ขนาดหย่อมกดอากาศตอนนี้อยู่กลางทะเลจีนใต้นะครับเนี่ย ยังมีกำลังแรงมากเลย ก็ทวีกำลังเป็นพายุอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถล่มเวียดนามก็ส่งผลให้ประเทศไทยช่วงที่สิบเจ็ดนะครับ ภาคอีสานเหมือนเดิมโซนเดิมอีสานตอนบนหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม อุดรธานีมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีโซนบนๆนะครับ จากวันที่สิบเจ็ด จากเก้านาฬิกานะครับอ่า ก็ทวีความรุนแรงเป็นพายุในทะเลจีนใต้นะครับ ก็สรุปนะครับ ความเคลื่อนไหวอากาศเนี่ย ถ้าเป็นตามโมเดลนี้นะครับโมเดลนี้เนี่ยหลังจากวันที่แปดแล้วเนี่ย วันที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดที่สิบสองเนี่ย จนถึงวันที่สิบสามช่วงเช้าเนี่ยยังไม่มีอะไรมากนะครับ พายุลูกแรกผ่านไปก็จะมี ฝนตกในโซนภาคอีสานบ้างนะครับ แต่พายุลูกที่สองเนี่ย ในช่วงวันที่สิบ สิบสามช่วงบ่ายถึงสิบสี่นะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตามโมเดลนี้เนี่ยภาคอีสาน ภาคกลางนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยรับน้ำเต็มๆหลังจากวันที่สิบสี่ผ่านไปเข้าวันที่สิบห้า สิบสี่ประมาณช่วงบ่ายๆ พายุลูกที่สองเนี่ยก็เริ่มจางแล้วนะครับช่วงบ่ายเนี่ย จะเป็นโซนของภาคกลางกับภาคใต้ภาคตะวันออก ที่มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้ามาทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมาก พอเข้าวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็มีพายุลูกใหม่ก่อตัวคือตัวนี้นะครับ ยังไงเราก็ต้องรอดูว่าพายุลูกที่สามตัวนี้นะครับ จะมีผลกระทบต่อไทยไหมเพราะว่า พายุลูกที่สองเนี่ย ขึ้นคล้ายๆพายุตัวนี้นะครับขึ้นไปจีนขึ้นไม่ได้ เจอมวลอากาศเย็นแล้วก็ลงมามาถล่มเวียดนามอีกรอบหนึ่งแล้วก็ มีผลต่อไทยมากพอสมควรในลูกที่สองนะครับ ถ้าเป็นตามโมเดลนี้เนี่ยก็ต้อง บอกเลยว่าอาจจะมีน้ำท่วมในรอบที่รอบที่สอง นะครับถ้าเป็นตามโมเดลนี้นะ แต่ก็ต้องติดตามพยากรณ์อย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราเพราะว่าถ้าเป็นในลักษณะนี้เนี่ยพายุมันมากันกระชั้นชิดมากเลย นะครับยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย อะไรที่พอขนหนีน้ำได้ช่วงนี้ก็ต้องต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามัน ถ้าตามโมเดลนี้เนี่ยมันเยอะเหลือเกินพายุไม่รู้มันจะมาอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นลูกที่สามแล้วนะครับ ในในโมเดลนี้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ